สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนะคะ ก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาที่คู่จิ้นที่เรากำลัง ปลาบปลื้มอยู่ตอนนี้ และก็จะติดตามผลงานไปเรื่อยๆ ก็คือหยิ่นวอร์นั่นเองค่ะ ก็เป็นรายการนะคะ ก็ยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
นายวรรณรัตน์ภาพเขาดูถูกบีบไหม
หน้ามันบานไง ก็เลยขอเขาแบบบีบหน้าให้หน่อย
เรื่องจริงปะเนี่ยเพจไหนเขาใช้แอปพลิเคชันให้อ่ะ
อุ๊ย
ไปพูดคุยกันมาแล้วเล่นเกมกันมาแล้ววันนี้จ้ะเราจะมาลือกระเป๋าล้วงกระเป๋าดูนะคะว่าสองหนุ่มคนเนี้ยเขาพกอะไรไปไหนมาไหนบ้างพร้อมกันหรือยัง
ไม่ใช่คนนะจ๊ะลือนะจ๊ะ
พร้อมครับผม
ทำไมน่าเครียด
เด็กน้อย
ไม่เครียด ไม่เครียดใช่ปะเธอใครจะล้วงของใครก่อน
ทำไมกูแพ้อีกแล้ววะแพ้อีกแล้ววะ
เธอแพ้มาตลอดอยู่แล้วในซีเธอก็แพ้ผมแพ้พี่ผมแพ้พี่บาเธอแพ้มาตลอดวันนี้เธอก็ต้องแพ้เรามาล้วงของวอกันก่อนนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าวอ
โอ้ย
ใช่
พี่โฟน่ารักจัง
ที่วอพกมาก็คือ
ผมยังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มันจะมีอะไรในนี้
กระเป๋าเปล่ามาเนี่ยกระเป๋าเปล่ามาเนี่ย
ใช้จริงปะเนี่ยในชีวิตอะ
ใช่ คือผมเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ซื้อกระเป๋าอะไรมาใส่ไม่
และกระเป๋าใบนี้ได้มาจากไหนมา
มีอะไรเลยใส่ อันนี้เป็นกระเป๋าพ่อผมเป็นช่างภาพชอบถ่ายแว่นตากรองแสงครับ
โอ้โห
ช่วงนี้เล่นเกมบ่อยมากปวดตามาก
ก็คือนางไม่ใส่กล่องเลยนะจ๊ะ ก็คือใส่เลย
ก็คือใส่ได้ไม่ได้แบบว่า มีใส่ต้องใส่ตาอะไร
กระเป๋าตังค์
เอามาดูสิเดี๋ยวมันมาเปิดแล้วก็ปิดได้ยังไงอะในนี้มันมีอะไรบ้างอะก็คือเป็นบัตรเบิดอะไรต่างๆนะไม่มีบัตรประชาชนไม่มีบัตรประชาชน
ใช่
นี่เป็นคนไทยปะเนี่ย
เอานี่ไง นี่บัตรประชาชน
ร้องเพลงชาติไทยเลยปะเนี่ย นายวรรณรัตน์เธอภาพเขาดูถูกบีบไหม
บีบ แอป เดี๋ยวนะ
เธอเอาดีๆ
หน้ามันบานไงหน้ามันบานไงก็เลยขอเขาแบบบีบหน้าให้หน่อย
เรื่องจริงปะเนี่ย บ้าบอแล้วตอนไปถ่ายยังไงอันนี้อยากให้ดูเดี๋ยวปิดตัวเลขหมดเลยตอนไปถ่ายยังไงอะ
โอ้ โห
ถ่ายยังไงให้มันบีบได้ขนาดเนี้ยเธอเขาใส่เพจไหนเขาใช้แอปพลิเคชันให้อะ
อุ้ย น่ารักอยู่เด้ อ
อยู่ขอนแก่นครับมีครั้งหนึ่งโพสหา
เฮ้ยเธออายปะ
แล้วแบบผม เรียนหาอะไรแล้วแบบแชร์เท่าไหร่วะแบบ
บ้า ผ่านคนแซวเรื่องแบบ
หน้ายาวอ่ะ
หน้าที่มันถูกบีบปะ
น่าจะมีครับ
หรือไปเปลี่ยนไหมล่ะมันเป็นปมไหมล่ะถ้ามันเป็นปมไปเปลี่ยนไหมล่ะ
ที่ใครเห็นก็แบบมันมีอยู่นะ
เออทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะมีแต่คนทักเนาะอันนี้เป็นรูปถ่ายนี้เราถ่ายเองเหรอโพลารอยด์
ไม่ครับงานรับปริญญาที่ป.โท
อันไหนคือเราอะคะ
ครับผม
มองยากมากเลยไม่ใช่
นี่ครับ
SD หรือเปล่าไม่ใช่ SD หรือเปล่า
เนี่ย
ตัวท่านี้ตัวท่า
อันไหนลองทำดูสิ
เอ้ย
อันนี้ภาพตั้งแต่กี่ปีที่แล้วอะทำไมตอนเขาถ่ายรูปเขาทำท่านี้อะ
น่ารัก
เอ้ยผมก็ทำอย่างนี้ตลอดนะ
ทุกวันนี้ก็คือยังทำท่านี้อยู่
แบบ เนี่ย
เป็นท่าประจำของเราเหรอเวลาถ่ายรูปกับแฟนคลับเหรอพี่บอยพ่อขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
โอ้
เชิญ
กล้องไหนฮะ
เอ็นดู
กล้องนี้มั้งครับ
ไปไหนไม่มี
ผมเป็นคนที่มีกระเป๋าตังค์แต่ว่าไม่ใส่ตังค์ในกระเป๋าตังค์
อ่า ไม่ได้
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันแบบเปิดออกมาแล้วเราก็ต้องเปิด
อ้าวเราจะพกทำไมอ่ะ
ใส่บัตรไป
อ๋อแล้วก็คืออันนี้เราจะขโมยเงินเขาอ่ะไม่ได้นะเราเป็นคนไม่ดีเลยอันนี้ใส่คืนเขานะคะอันนี้คือ SD card เรามาทำอะไรดีล่ะ
ของพ่อ
นั่นน่ะสิครับ
แล้วของพ่อครับผม
มันไม่รู้หรอว่าเป็นอ้าวงงว่ะ
ผมว่ามันอยู่ในนี้มาตั้งนานแล้ว
อ้าวเหรอ
แล้วผมก็ไม่แบบ
พ่อ
แล้วก็คือไม่เอาออก
อาจจะหาไฟล์ภาพนี้อยู่นะ แล้วก็คุณพ่อด้วยถ้าคุณพ่อเห็นคลิปนี้ให้คุณพ่อติดต่อกลับมาที่น้องวอได้เลยเพราะตอนนี้น้องวอขโมย SD card อันนี้ไว้นะคะ
เนี่ยนะครับ
เศษเหรียญต่างๆอุ้ยเธอมีเส้นผมด้วยอ่ะเส้นผมยังไง
ไม่
อันนี้ผมหรือเปล่าฮะผมหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ใช่เส้นผม ไม่ใช่ผมของเธอหรอผมของเธอหรอเนี่ยฉันก็เลยไปผมเธอไปอยู่ในกระเป๋าเขาได้ยังไงอ่ะ
หมดแล้วอะก็คือ
เธอทำไมมันน้อยจังเอาแล้วไม่ปีกไง
เฮ้ย
แต่
เล่นกีตาร์ตีกลองแล้วทำอะไรอีก
ก็
เซิร์งไอ้
<laughs> ผมก็เล่นไปเรื่อยอะ
แคน เอาหมด
เฮ้ยเธอเล่นแคนเป็นด้วยเหรอ
ไม่
เขาชื่อว่าแคนว่าไอ้
เออ
พิน มันจะเป็นแบบสำเนียงแบบต้องแบบเอื้อนอะไรนิดนึง
ลองได้ไหมลองได้ไหมลองได้ไหม
ได้
โอ้ยพี่โซดูตื่นเต้นอะ
ตื่นเต้นว่ะ อันนี้ความรู้ใหม่ว่ะทำแนวออกไม่กล้าหยิบออกมากลัวพัง
50,000นะ
งั้นเอาไปไกลๆเลยอ่ะฝากให้เขาด้วยให้ดีดเป็นเสียงพิณก่อนเคยไปดีดพิณให้เขาฟังปะ
ตอนกักตัวเนี่ยครับ มันจะ
เราขอใหม่นะทุกคนเมื่อกี้รถผ่านจ้า
เป็นแบบสำเนียงแบบต้องแบบเอื้อนอะไรนิดนึง
ลองได้ไหมลองได้ไหมลองได้ไหม
ได้
ตื่นเต้นว่ะอันนี้ความรู้ใหม่ว่ะทำแนวออกไม่กล้าหยิบออกมากลัวพัง
50,000นะ
งั้นเอาไปไกลๆเลยอ่ะฝากให้เขาด้วยให้ดีดเป็นเสียงพิณก่อนเคยไปดีดพิณให้ใครฟังปะ
มาตอนกักตัวเนี่ยครับโควิดก็เลยไม่มีอะไรทำก็เลยคลิปแบบเล่นพิณดูแล้วก็จำมาใช้
อะไรลอง
ปกติแบบโซโล่กีตาร์มันจะเป็นแบบ อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพิณมันจะแบบใส่สำเนียงไปแบบ เนี่ย
เฮ้ยเก๋นะ
ตามได้ปะ
ไป ต้องม้วนตัวลงไปปะ ตลอด เฮ้ยเก๋อยู่นะอันนี้คือเพลงอะไร คะ
มั่วเลย
เป็นคนมีความสามารถว่ะคุณผู้ชม
Professional
นี่เธอทำอะไรกับเขาได้ปะนะ
นี่ไงนั่งอยู่นี่ไงนั่งอยู่ตรงนี้
<laughs> นั่งดูเฉยๆได้วอยังมีอีกหนึ่งกระเป๋าที่เขาไม่อยากให้เราดูแต่เราอยากดูอ่ะทำไงอ่ะ ยินถ้ายินเป็นคนหยิบอะวอไม่ว่าหรอกอ่ะไป
เคลียร์ของ
ถ้าเรามาดูบัตรต่างๆดีกว่าครับ
ยินแล้วยิน
อันนี้นะครับเป็น
ยินแล้วอ่ะ
หาได้มาขนาดนี้แล้วก็
ยายูอีนะ
วอไม่ว่าหรอกเอาจริงๆเห็นไหม
ติดไหมเนี่ย
เคลียร์ของกันดีกว่า
มันมีเรื่องที่ไม่ดีอยู่ในนี้หรอคะ
มันไม่น่าจะ
มันไม่มีอะไรเลยมันเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าไงอันนี้คือใส่แล้วหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้เสื้อผ้าเฉยๆไม่มีอะไร
แล้วคือยังไงอ่ะไม่เราใส่ตัวนั้นตัวเดียวหรอในการนอนอ่ะ
ไม่แล้วก็มีอย่างเกง
แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆในการใช้แบบบำรุงผิวพรรณแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรละก็ไม่ต้องดูกระเป๋าใบนี้เขาไม่อยากให้ดูเขาไม่ให้ดู
ไม่ อุ้ย
เนี่ยถ้าเธอเอามารวบรวมเธอจะรู้ว่าวันนี้เธอมีเงินอ่ะ200 กว่าบาท
ผมงงตัวเองมากเลยว่า
แต่เธอไม่อยากเอามารวบรวมถูกไหมเพราะมันใช้ยาก
ทำไมผมมีเงินอยู่ทุกที่เลยกระเป๋านี้กระเป๋านี้เผื่อแบบ
ลงตรงไหนก็
ถ้าเกิดแบบกระเป๋าเล็กผมหายกระเป๋าใหญ่ผมก็จะมีเงิน เอาชีวิตรอดได้
เป็นเหมือนแบบคุณแม่สอนตอนเด็กเนาะหนูต้องแยกเงินไว้ในกระเป๋านะลูกเหมือนแบบว่าหนูต้องติดป้ายชื่อไว้ห้อยคอไว้นะลูกเผื่อหนูหลงทางหนูก็จะได้กลับบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยมือถือเขาก็ไม่มีเนาะหรือเขามีเขาก็ไม่ให้ดู ไม่มีอะไรเลย
ไม่เป็นไร
มือถือเป็นความลับเนาะมือถือเป็นแบบความเป็นส่วนตัวเนาะต่อไปคือกระเป๋าของคุณหยิ่นค่ะ มาวอเราต้องทำการเอาคืนเพราะว่าเขารื้อของเธอหมดทุกซอกทุกมุมไปแล้ว
พี่วอดูแบบมีความสุขอะ
รอบ
ไม่ได้
Final check
ตื่นเต้น
มาเดินป่าอะไรหรือ
ผมเดินทางบ่อยไงก็เลยแบบพกไว้
มีหลายยี่ห้อด้วย
แล้วทำไมต้องมี อันไหนก่อน
ข้างนี้ก็มีนะผมจำไม่ผิด
รีวิวให้หน่อยว่า
จริงปะเนี่ย
ชอบอันไหน
ว่าอันไหนถูกกับหลอด20 บาทผมซื้อเลยแหละ
สะสมเหรอ
สะสมยาสีฟันเหรอเอาไปทำไม
ซื้อมาแบบผมมาข้างนอกกันก็แปรงไว้เลยไง
ก็มันมีอยู่แล้วเราไปซื้ออีกทำไมอ่ะ
ก็ลืมไปว่าผมมีอันนี้แล้ว
อ๋อ
ก็เลยไปซื้อไว้ก่อน
อามีเดีย
เล่าอะไรถึง เหรียญ
ไม่อะไรไม่มีเลยไม่มีอะไรเลย
มีความเป็นมาปะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีความเป็นมา
เฮ้ยผมเก็บเหรียญหนึ่งไว้
คือ
มีมันเป็นตำนานของผมเนี่ยมันเป็นตำนานของผมเนี่ยแต่ว่า
ไหนอะ นี่คืออยากเล่าใช่ปะเอาเล่าเรื่อง
ตัด
ไม่
ตัวเองก่อน
ตัดเลยดิ
เล่าเรื่องตัวเองก่อนกลับไปก่อน
เอาเหรออันนี้ก่อนอันนี้
อยากรู้ไหมอยากรู้อะเรื่องเหรียญยังไงอะเราเล่าสิหรือมันรวมกันไปแล้วเมื่อกี้เธอที่หยิบมันออกมาเล่นอะ
โอ้นี่ เอารถมี
ตัวละแม่อะ
เฮ้ยน่ารัก
คาดหวังกับการหยิบก้อนเมื่อกี้ออกมามากเลยมันคือ
นี่
เล่าดีๆนะ
โอกาสแบบหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านที่เกิดคือ
ทำไม
ครั้งหนึ่งผมไปซื้อของกินมาใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมาบนห้องอ่ะผมก็ทำเหรียญตกตามห้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บตกไปผมเอาของไปไว้ในตู้เย็นเดินกลับมา คือเหรียญบาทอ่ะ มันตั้งบนพื้น
เฮ้ย
มันเป็นไปได้ไง
ลุงยามเขาตามเธอมาแล้วเขาก็มาตั้ง
ไม่ ในห้ แล้วแบบผมลองทำดูแบบเป็นพันครั้งพันครั้งมันไม่ได้เหมือนเดิมเจ้าเรื่อง perfect ที่สุดในชีวิตอะ
มันเป็นความทรงจำของเหรียญอันนี้
แบบอย่างเงี้ยตกสูงแบบเนี้ยเลย
ตั้งไหม
ไม่ตั้ง
อ๋อ
ถ้ามันตั้งก็คือวิ่ง
แล้วแบบผมลองทำแบบ
วิ่ง
ผมยังถ่ายคลิปลง story อยู่
เอจำได้เขาลง story ไม่บ่อยไงเขาก็ถ่ายลงแต่อะไรที่แบบ
เนี่ย
ถ่ายเหรียญลงถ่ายอะไรลง
อะไรที่แบบ
เออ
ยุงกัดก็ถ่าย
ถ้าถ่ายรูป
ตัวเองเหรียญตังก็ถ่ายเหรียญ
โอ้ยน่ารักว่ะ
จริงๆผมมีแบงค์50
พอ
ทำไมมาทำไม
แต่ว่ามัน
ฉันอยากฟัง
ไม่เอาออกไปแล้วจริงๆกระเป๋าตังค์
ทำไมแบงค์50มันมีอะไร
จริงๆกระเป๋าตังค์เนี้ยมันเป็นแบบมีแบบประวัติที่แบบ
เออเออ
สุดของผมมา
เออเออ
มันจะเป็นแบงค์50แบบเก่ามากตอนนั้นผมไปกับเพื่อนซื้อของใช่ไหมไม่ตั้งใจผมก็เลยยืมมันไป25 บาทแล้วคราวนี้ผมแบบไม่มีเศษ25 บาทแบงค์มีแต่แบงค์50แล้วเพื่อนเพื่อนแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะผมก็แบบตอนนี้เลยกูแบบ
อืม
เฉิดฉายแน่อ่ะงั้นมึงเอาไป ผมก็ฉีกแบงค์50ผมก็ฉีกแบงค์50แล้วก็ให้มัน เพื่อนแบบช็อกเลยช็อกเลย
ให้แต่25 บาท
เพื่อนแบบ เชี่ย
เออ
มึงโคตรโคตรโหดอ่ะผมว่าตับต้องหาแน่นอนแล้วก็หาจริง
แล้วหน้าเพื่อนเป็นแบบเหมือนเราสองคนปะ
ได้ปะ
ก็แบบ สุดยอด
พี่วอน่ารักอ่ะ
ฮาฮาแบบ
ทำไมเราไม่หาวะ
โคตรฮาแบบฮาหมดเลย มันฮาจริงนะ
อ๋อคือนะตอนนั้นมันหาถูกไหมล่ะ
เก็บไว้ประมาณ3 ปีมั้งในกระเป๋าตังค์แล้วคราวนี้แม่แบบมาทำความสะอาด แบบแบงค์50อะไรเนี่ยครึ่งหนึ่งงั้นเดี๋ยวแม่เอาไปแบบหาเศษมาต่อให้
อ๋อ เฮ้ย
ก็เอาไปเลย
แม่ก็เลยไปฉีกของตัวเองครึ่งหนึ่งแล้วมาต่อให้เรามีแบงค์ร้อยป่ะตอนนั้นแบงค์ร้อยมีป่ะ
ไม่มัน
ผมว่าเข้าแบงค์
เฮ้ย
เยอะไป
พันเลย
เธอเหรียญมันตั้งอ่ะ
วิ่งแล้วนะวิ่งเอากระเป๋าตังค์มีประวัติปะเนี่ย
ตอนเล่น
มี
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว พี่วอ
ชอบชอบชอบเอามาก็ตังค์เกิดจากอะไร
น่ารักมากอ่ะ
อันนี้กระเป๋าตังค์เป็นของพี่ใช้แล้วแบบเบื่อมาซื้อใหม่ผมก็เลยเอามาใช้ผมก็ทำมันหายถ้าจะ
อ๋อ
BTS สยามแล้วอยู่ดีๆแบบเดือนหนึ่งผ่านไปมีคนแบบส่งจดหมายมาว่า มึงทำกระเป๋าตังค์ หายอะไรเงี้ยให้ไปเอาคืนเป็นไปได้ไงเดือนหนึ่ง ผมทำหายบ่อยนะหลายครั้งแล้วมันก็ไม่หายจริงๆสักทีอาถรรพ์แม่ง
อืม
มาเบลเขานะ
มันอยากกลับมาหาเธอ
ครั้งหนึ่งอยู่ขอนแก่นขี่มอเตอร์ไซค์ตกก็
ก็เดี๋ยวกลับ
มาอีก
ก็คือ
มา
ใช่คือ
กลับมาอยู่ในกระเป๋าได้เลยอ่ะ
เธอเคยถามเขาไหมว่าแบบ
ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละอันเนี้ย
เออทำไมอะทำไมถึงแบบเออกลับมาหาเรา
มันแบบ ไม่มีวันหายไม่มีวันหายเลยผมจะโยนไปที่ไหนมันก็ไม่หาย
ไม่มีวันหาย เดี๋ยววันนี้แหละเพราะฉันจะเอาไปเองมีอะไร
พัก
มีกระเป๋าอีกวะ
เอาแล้วไงอ่ะพอเถอะ
พี่โซ
อ๋อ เรามาดูกระเป๋านี้บ้าง
นางมีที่มาที่ไปตลอดอ่ะ
เรามาดูกระเป๋าของหยิ่นบ้าง หูฟัง
ใช้รุ่นแบบ
เฮ้ยอันนี้ผมหาตั้งนานแล้วแหละ
นิสัยไม่ดีเธอเหมือนเธอบูลลี่เพื่อนแบบว่าเพื่อนใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าอ่ะ
ผมก็ยังเป็นสายอย่างนี้อยู่เหมือนกัน
เอาเหมือนกัน
ไม่ผมต้องใช้เพราะว่าโน้ตบุ๊กมันไม่รองรับ
แคร์ครับผม
โปรสกินแคร์
เธอใช้เยอะมากเลยอ่ะ
ผมจะแบ่งตอนเช้าจะทาแค่อันนี้บางคนหน้ามันอยู่แล้วถ้าเกิดทามันเยิ้มอ่ะส่วนกลางคืนก็ค่อยใช้ตัวนี้
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวผมบอกเลย
โอ้แต่นี้แบบยับเยินมากนี่ครับ
เยอะมากนะคะ
แจ
กุญแจรถกุญแจบ้านแต่กุญแจอะไรอันนี้มีกุญแจบ้านใครบ้าง
แจบ้าน
บ้านผมหมดเลยนะคือคุณยายผมเขาเป็นคนที่ขี้ระแวงมากถ้าล็อกหน้าบ้านแล้วใช้ดอกนี้ในการไขหน้าบ้านก่อนจะเข้าไปในบ้านอันนี้เป็นรั้วหน้าบ้านผ่านเข้าประตูบ้านก็คือต้องไขตรงนี้อีกที
จริงไหม
ต้องอีกล็อกหนึ่ง
หนึ่งเพื่อเข้าบ้านอีกดอกนึง
จำไม่ได้อันนี้ก็คือเมื่อกี้แฟนคลับจำได้แล้วนะคะว่าต้องไขดอกไหนก่อนนะคะวิธีก็คือมาขโมยกระเป๋าขโมยกุญแจไปแล้วก็ไปไขตามที่เขาอธิบายเมื่อกี้นะคะ
นี่ครับ
ลิปสติกอันนี้เป็นลิปที่มันทำให้เปลี่ยนสีเป็นปากสีชมพูนะจุ
ถ้ามันจริงมันคือลิปมันเลย
มันสีชมพูแล้วผู้ชายเขาจะหยิบสีชมพูนี้มาใช้เหรอวะ
ว่าคาดหวังให้มันแบบว่าสีนิดนึงแม่เราจะได้ไม่ต้อง
มีแต่เลือ
แบบว่าเหมือนไข่ต้มจนเกินไป
ไม่ธรรมดาเงินร้อย
เฮ้ยมีโฟกัสเก่า
โอ้ย
เอาผมมีประวัติแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยแบงค์นี้แบบ
ดีใจอ่ะดีใจอ่ะ
ไม่ได้เห็น
ดีใจยินมีประวัติแล้ว
มานานมาก
เป็นแบงค์ร้อยเก่านะครับผมที่แบบว่า500นะฮะเหตุเกิดจากที่ผมมันจริงๆมันเป็นแบงค์ร้อยเนี่ย5ใบปกติเลยแต่ว่าอยู่ๆหลับอยู่
แล้วตื่นขึ้นมาแล้วมันกลายเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่ได้นะ หลับอยู่ยายเคาะประตูเข้ามาเอ้ยผมจะเรียกแทนเขาว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่ขอแลกตังค์ไว้หน่อยนะให้เก็บไว้ก่อนแล้วก็จุกตังค์ออกมา500แล้วก็เอาเนี้ยเหน็บไว้ให้ผมมาใช้ไม่ได้
ก็ต้องรอยายเอามาเอาไข่คืน
ก็ต้องรอนะฮะ
เธอบัตรประชาชนเขาหล่อไหม
ใครครับเนี่ย
เอาแล้วว่ะ ร้านนี้คืออันนี้คืออะไร
ผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมไม่มีบัตรนิสิต
เธอมีประวัติอีกแล้วอะ มีประวัติอีกแล้วอะ
ก็คือ
พูดถึงบัตรนิสิต
ผมว่าตัดไปตอนเขาเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ ลงกันเอาบัตรนิสิตทำไมนะสิ
พี่วอน่ารักอ่ะ
สังเกตดูว่าผมไม่มีบัตรนิสิต
ใช่
ตั้งแต่เรียนมาผมไม่มีบัตรนิสิตผมไม่มีบัตรนิสิต
แล้วเธอเป็นนิสิตจริงปะเนี่ย
แต่ไม่มีไม่ได้ทำ
ได้หรอ
ผมไม่ได้ทำเข้าห้องสมุดก็ยืมของเพื่อนไปสอบก็ใช้บัตรประชาชน
ใช่พอไปสอบมันต้องเอาบัตรขึ้นมาวางบนโต๊ะไง
ไม่ใช้
อ้าวงง นี่เรียนจบจริงปะเนี่ยหรือไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว
ไม่เคยทำเลยตั้งแต่
เอาดีๆดิ
ขอดูวุฒิหน่อย
ปีหนึ่ง
มีใบปริญญาอยู่ข้างฝั่งกระดาษปะ
หายไปไหนไม่รู้ตอนนี้ใบปริญญา
ไม่มีเธอฉันว่าโกหกคนนี้ปลอมวุฒินะคะ
ไป search ในฐานข้อมูลมขวรรัตน์ไม่เจอนะ
ใช่แล้วก็ฝากแฟนคลับไปแก้ในวิกิพีเดียด้วยไม่ได้เรียนจบ
บางครั้งก็วุ่นมากผมไม่มีบัตรนักศึกษาแต่ว่าผมขี้เกียจที่จะทำ
เขาไม่ได้บังคับให้ทำ
คือเขาบังคับเขาให้ส่งรูปส่งอะไรแต่ผมรอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ไม่รู้เพราะอะไรมหาลัยเดี๋ยวผมเป็นอะไรที่แบบ
ไม่ แล้วทำไมประวัติเขาเยอะจังวะ
ไม่เห็นบัตรไงก็เลยนึกขึ้นได้
อ๋อ แสดง
เหนื่อยเลยนะบัตร
มีความหัวแบน
ได้นะ
โอ้ย
แบงค์ 500 ผมมีประวัตินะบอก
มา แบงค์ 500มีประวัติแบงค์
โอเค
เอาอีกแล้ว
500มีประวัติฉันชอบแบบฉันชอบการมีประวัติในทุกๆเรื่องเธอแล้วเธอได้ใช้เงินกันบ้างไหมอะพอมันมี
มัน
แบงค์ 500เนี่ยมีประวัติมาก
ประวัติทุกอย่างเลยอะ มันน่าจะโชกโชนอยู่แหละดูความนี้มันเด็กเห็นปะ
มันดูแบบ
ต้องพูดเลยว่าแบบ พูดว่าไงอะผมเป็นคนได้เงินจากแม่ไม่บ่อยไงอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นพ่อให้แล้ว
เออ อ่า
อยู่ๆเอาแบงค์500ไว้ให้ผมรู้สึกว่าอยากเก็บพี่ชายผมไม่มีค่ารถแท็กซี่ผมนอนอยู่อีกแล้วก็มาเปิดแล้วก็หยิบไปนั่งแท็กซี่กลับเอแบคไลน์มาตอนผมตื่นนะเฮ้ยกูเอาตังค์มึงไป500นะอะไรอยู่ในกระเป๋าผมเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมันไม่ได้นะไปบอกว่ามึงมาเอาใบนี้คืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
มันก็ไปหามาคืนให้
เฮ้ยหามาได้ยังไงวะ
จริงๆ
ไปต่อสู้กับโชเฟอร์รถแท็กซี่เหรอ
ไปเอากับแท็กซี่มาคืนได้
เขาโกหกเธอปะเนี่ย
ก็คือเนียนๆนะแบบว่าใจผมก็ยังเป็นใบเก่าอยู่ไง
มัน อ้าวโอเคมันเป็นใบเก่าเป็นใบเก่า
โอ้ย
เขาเหมือนกันมากเลยอะสองคนเนี้ย
อ่ะเอาไปนี่ไป
จำได้ 380
ไม่น่าเขาอยู่ด้วยกันได้อะทุกคน
80 80
เออซื้อหมดนะคะใบแล้วนะ
เฮ้ย
380
คะ
ถ้าออกมานี่ขนลุกเลยนะ
คนรู้กันตั้งเหรียญจริงนะคะ
อุ้ยอุ้ย แบ็คพิง
เฮ้ยเราเป็นบลิงค์หรอ
อินยูอารียะ
โอ้ผมยิ่งเป็นยิ่งแบบโคตรปิ๊งเลยนะครับจริงๆตามนี่ผมมีบัตรคอนเสิร์ตด้วยนะ
จริงปะเนี่ยคือเราก็ไปแบบแอบตามหรอตามผลงาน อะยังไงอะเธอเกินไปปะ
แบ็คพิงอินยูอารียะ
เพราะถ้าเทปนี้ออกไปแล้วทีมใส่แบบพิงมาชวนผมไม่ได้
แล้วมีอะไรเป็นประวัติที่แบบเรา ความภาคภูมิใจที่เราเคยไปนี่เขาตามเขาหรือไงเคยไหม
วันนี้ผมไปดูคอนเสิร์ตนะผมรู้สึกว่าเขาโคตรแพงอ่ะบัตรเขาโคตรแพงอ่ะขอได้ไปใช้อากาศร่วมกันมันก็ดีแล้ว
โอ้ย
น่าจะเห็นแบบตัวพอไปถึงจริงๆแล้วแบบ
เป็นความคิดที่ดีมากยิน
ผมเห็นเล็กกว่านี้อีกผมเห็นเล็กกว่านี้อีก
แค่เราไปได้ใช้อากาศร่วมกันกับเขาอะก็ถือว่าเราแบบ safe zone ที่สุดแล้วอะคือเราเป็นส่วนหนึ่งกับเขาอะ
ผมเห็นเล็กกว่านี้อีกผมรู้สึกว่า มันคือ3,500มันคือ3,500
เอออันนี้คือไปดูคนเดียวหรอหรือไปยังไง
ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
ว่าแฟนคลับมีอะไรเกี่ยวกับโรเซ่ให้ส่งมาให้เลยได้
ได้ครับ
บัตรเยอะมาก
แล้วเขามีอะไรหลายใบเป็นคนมีเครดิตเนี่ยรูดยับเลย
เอาประวัติไหมเรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็น
มีทุกอย่าง
บัตรเป็นชื่อผมนะแต่ว่าให้พ่อใช้นะพ่อผมก็ไปอยู่ฮ่องกงแหละเขาแบบทำงานก็จะส่งมาที่บัตรนี้ไงแล้วผมเป็นคนที่แบบมีวินัยในบ้านเป็นตัวกลางในการจับจ่ายเงินมันคือบัตรเดียวกัน
ก็มันเป็นบัตรเสริมที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เราได้เป็นบิงอย่างเต็มตัวไง
ก็คือชื่อเดียวกันเลยนะถ้าโอนมาก็คือเข้าทั้งสองบัตรนี้
มันก็จะเป็นเงินสองเท่านี้
เท่า
ใช่
มัน
ถ้าพี่โอนมาให้ผม1,000ผมได้2,000แล้ว
แล้วเธอก็ขอคืน2,000
ทำไมไม่ทำไว้สัก 10 ใบ
ลอง ขอคืน2,000เดี๋ยวโอนให้เลยเดี๋ยวโอนตอนนี้โอนตอนนี้เลย
ตัดได้เลย ไม่ไหมครับ
<laughs>
คุยไปเรื่อยๆโดยไม่มีอะไรโดยไม่มีจุดมุ่งหมายว่าจุดจบของเรื่องนี้คืออะไร
ง่ายไหม ไว้นี่ก็ได้นะ
น่ารักมากเลยทุกคน
เดี๋ยวถึงกันเองเอามาตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้นะแล้วถึงกัน
เสียงจะได้ชัดๆเนี่ย
เองสายชาร์จ
สายชาร์จไม่ผมถามว่าคุณมีสายชาร์จอะ แล้วทำไมผมไปแย่งผมใช้
ไม่จริงๆผมลืมไปแล้วผมเอาอะแดปเตอร์มาหรือเปล่าวะนั่นแหละ
มันเป็นไรเล่าสิคือไปทะเลาะกันแย่งสายชาร์จมาหรอก็คือหรอ
ลืมไปไงว่าเอาอะแดปเตอร์มา ลืมไปเลยว่าเอาอันนี้มานะครับไม่งั้นผมก็คง
อันจริงๆผมก็เอามา
เอ้าทุกคนมีหมดเลยนะคะแต่ว่าไม่ใช้ของตัวเอง
แต่ว่าใช้
ครับ
ก็บอกไปเนี้ยมีประวัติไหม
ฮะ
เอาแล้วไปเดินป่าเดินแคมป์เดินอะไรเนี่ย
ก็บอก มีประวัติไหม
อะไรขนาดนั้น
เล่าภูกระดึง
มีเหตุการณ์ภูกระดึงเกิดขึ้นหรอ
เตรียม
<laughs> ทำไมภูกระดึงทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไร
มันไม่มี
อ๋อคือพูดขึ้นมาเฉยๆ
ผมแบบ นึกว่าจะเคยไป
คือเขาก็งง
ผมดึงคืออะไร
หมดแล้วไหม
หมดแล้วครับ
เออน่าจะเป็นทุกอย่างแล้วนะคะของสองคนนี้แต่เมื่อกี้ที่เราแอบเห็นว่าน้องวอพกกีตาร์มาด้วย
อ๋อเนี่ย
ก็คือวันนี้เราก็คือจะมาให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเสร็จผมเป็นเสียงพิณ ดีปะ
ใช่
ดีปะ
จริงเหรออ่ะจริงเหรอ
เธอก็ทำได้
มันปรมาจารย์เกินไป
ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ได้มาดูกันในการรู้กระเป๋าหรือคนวันนี้ที่ดูวุ่นวายแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วยมีมาทุกอย่างเดี๋ยวถ้าคิดอะไรได้อีกเดี๋ยวจะมาถามเพิ่มอีกเรื่องประวัติต่างๆพร้อมกับการเล่นกีตาร์ขอบคุณแฟนคลับไหมคะ
โอ้ยนางน่ารักนะนางรื้อออกมาแล้วนางช่วยเก็บด้วยอ่ะ
มาเล่นกีตาร์เลยดีกว่า
แล้วนี่เธอจะทำอะไรอ่ะในเมื่อเขาเล่นกีตาร์เธอก็ต้องร้องเพลงปะ คุณอนันต์
ได้อยู่
พี่จะตัดสินผมออกไปเลยในการ
ไม่ได้คุณอนันต์มันต้องมีภาพเธอตลอดจนจบรายการเธอร้องเพลงสักท่อนหนึ่ง
เฮ้ยแต่กีตาร์ผมอะ
มีประวัติอีกแล้ว
เอามา
แม้กระทั่งกีตาร์แม้กระทั่งกีตาร์ก็มีประวัติออกมาแล้วเลย
พี่โซ
เป็นตัวที่สองที่ผมซื้อภายใน เดือนเดียวผมซื้อกีตาร์ตัวหนึ่งมาแล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ะ เราซื้อเพราะว่าแบบ เราเข้าไปดูในร้านใช่ไหมดูอยู่นานมากเลยเป็นชั่วโมง แล้วแบบพนักงานก็มองแล้วมองแล้ว กูออกไปตอนนี้แม่งเสียหน้าว่ะ เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
อุ้ย
ได้ใช่
ซื้อมาเลยซื้อมาไว้ก่อนแล้วก็อันนี้เข้าไปร้านเพื่อน เพื่อนเปิดร้านกีตาร์เลยเข้าไปดูแล้วก็เจอตัวนี้มัน ผมเป็นคนชอบกีตาร์ตัวเล็กมันก็ตัวเล็กพอดี
ทำไมเราไม่ลองเล่นอูคูเลเล่
เล็กไปเล็กไป
เล็กมากอ๋อเล็กไปซึ่งร้านนี้เราก็ไม่ได้ชอบเหมือนกันแต่ว่าเราเข้าไปในร้านเพื่อนแล้วเราไม่ซื้อไม่ได้
ใช่ครับก็
ไม่ใช่อันนี้ชอบ
ใช่เลยแบบชอบมาก ชอบแบบชอบที่สุดละ
ตอนนี้ส่งประวัติของมันนะอยากฟังเพลง อยากฟังเพลงแล้ว
เอ้ยแต่กีตาร์ผมเนี่ย
มีประวัติอีกแล้วอ่ะเธอกูวันนี้ก็คือไม่ได้จบรายการ
ไม่ มันมีภาคไฟฟ้าที่แบบเดี๋ยว
มีประวัติจริงปะเนี่ย
เล่นให้ดูนี่ อันนี้เสียงปกตินะ พอผมเปิดเอฟเฟกต์ คือผมไม่ต้องเสียบแอมเลย เป็นเสียงเอ็กโค
ดีขึ้นอ๋อดูมีความแบบมีความอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะ เธอทำให้คนมีความสามารถว่ะ
อยากได้ละ
อยากได้
ผมเนี่ยพูด
อยากได้อ๋อตากล้องอยากได้แล้วเธอ
คงอยากได้ละ
เอ็นย่าครับ
อ่ะ
เอ็นย่า EM X2E
รับรีวิวด้วยนะคะที่เอ็นยาส่งมาได้
เสียบแอม
ไม่อยากรู้ชื่อรุ่นอยากได้กลับมาเลย
อยากได้เลย อยู่ที่เธอแล้ว
ต้องร้องจริงครับผมตกกันคอให้ด้วย
เธอคอเธอคอ
เดี๋ยวจำคอร์ดไม่ได้ แกะเมื่อวาน
พี่วอ
มันไม่ได้จบอ่ะ
โอเคท่อนฮุกนะ
อ่ะพระหนูมาค่ะ
ยิ้มเป็นเอ้ยเอาใหม่นะ
ไม่ควรร้องเพลงบอกเลย
A few moments later.
ทุกคนเราจะบอกก่อนว่า คือตรงที่เราถ่ายคือหน้าบ้านแล้วก็ไม่มีพัดลมไม่มีอะไรแล้วแบบตอนนี้มันก็แบบ กำลังจะเย็นก็คือแสงมันอาจจะแบบมืดลงไปนิดนึงแล้วก็ คือมันอยู่ข้างถนนอะแล้วทุกคนก็จะได้ยินเสียงรถต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปดูกันต่อดีกว่า
เอา
ทำไม ทำไมทำไม่ได้
ขอเล่นแบบ คลิปฮาๆที่แบบมีกระแสตอนนี้
ได้
วันนี้จะมา cover เพลงเสร็จผมนะครับ
มันคือ กึกเลย
อะไรอะคือหญิงก็คือมองหน้าพี่ว่าแบบพี่จะเล่นอะไรอะ
ได้
คือสาวแบบดังกึกแล้วมัน
ไม่ไหวอะ
เต็มที่มากเลยอะ
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด ยังคงรักเธอไม่เคยจะ เมื่อวัน นี้ ฉันไม่มีความหมายอะไร จะอยู่อย่างนี้จะเป็น แค่เพียงความรักที่ไม่มีค่าแม้เศษ ผม
โอ้ยมองหน้ากัน
อย่างนี้ ฉัน เป็น ที่จะเป็นอย่างนี้ ที่ยังคงจะรักเธอตลอดไป
เออ
ไม่เอาใหม่ เพราะเอาอันนี้แหละ เรียวๆ
อะไรวะ
เรียวเรียวจ้า
ผมว่านี่เป็นเทปที่เขาเล่นเร็วที่สุดแล้วนะปกติเขาจะเล่นเขาต้องแบบเฮ้ยอันนี้บอกว่าเฮ้ย
มีความนี้อะเล่าตำนาน
ทำไม่ได้
ให้เขาปล่อยเดี๋ยวผมยาวแล้ว
เออ น่ารักเนาะอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักแล้วก็วันนี้ได้ดูทุกอย่างรู้ทุกอย่างรู้ทุกซอกทุกมุมด้วยนะคะไงก็ติดตามสองคนนี้ต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวจะไปโผล่ในซีรีส์ตอนท้ายด้วยของเพื่อนๆก็คือจะไปโผล่ในทุกๆตอนถูกไหมล่ะ
ใช่
เออแล้วจะมีผลงานอะไรต่อเนื่องอีกไหมคะหลังจากนี้
อยาก
รับรีวิวอย่าลืม
รับครับ
แล้วก็เหมือนถ้ามีอีเวนต์ก็ไปเจอกันได้พบปะกันได้ อยากบอกอะไรอยากขอบคุณอะไรแฟนคลับที่ติดตามมาแม้ยอดถล่มทลายมากตอนนี้คนดูแบบโอ้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะเธอ อ่ะขอบคุณไหมคะขอบคุณ
บอกเลยว่าต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับนี่คือถ้าเอาตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเป็นปีหนึ่งแล้วนะที่แบบว่าเปิดตัวบทเป็นคนนี้แสดงแล้วก็จนตอนนี้มีผลงานแล้วทุกคนก็ยังไม่ทิ้งกันแล้วเติบใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากครับผม
อืม
ต่อก็ได้
เป็นพี่เคสได้ป่าวะขอบคุณเหมือนกันครับขอบคุณมากๆครับรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานต่อได้เห็นได้อ่านทวิต
ใช่ใช่
หลายๆทวิตแบบให้กำลังใจเราเยอะมากแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนรู้สึกอินกับบทบาทที่เราเล่นคือแบบความสำเร็จของ
ขอบคุณนะคะ
นักแสดงเลยนะ
อาชีพนักแสดงแล้วครับ
ถ้าอย่างผมนะเขาด่าผมได้ก็คือแบบว่าเราบรรลุแล้ว
ใช่ก็
พี่เล่นดีขนาดนี้ใครจะไม่อยากดู
รู้สึกว่าเรามาถูกแล้วแล้วเราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
พี่ต้องเดินไปด้วยกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
จะร้องไห้ไหม
เอ้ย
จะร้องไห้แล้ว เอาฝากไปด้วยสองคนนี้นะคะแล้วเดี๋ยวก็รอติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะคะแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะ
น่ารักอ่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะ
คือพ่อเจ้าแม่รีวิวนะสองคนเนี้ยคือเข้าไปในไอจีไม่มีรูปส่วนตัวแล้วนะมีแต่รูปรีวิวนะจริงทุกอย่างเลย
ใช้ครับ
เลิศว่ะ
ถ้าเกิดไม่ดีจริงเราไม่ใช้
นี่ไง
นี
ฉะนั้นส่งมาให้รีวิวได้อีกการันตีแล้วว่ารีวิวเราใช้จริงดี
่
ใช้จริง
จริงมีอะไรที่ยังไม่ได้รีวิวไหม
บ้านรถ
คอนโดอ่ะอยู่ก็อยากได้บ้าน
ค่ะโอ้โหมืดเลย ก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะ หยิ่นวอร์นั่นเองค่ะก็คือประทับใจมาก ก็คือช่วงนี้ก็คือติดตามนะคะคู่นี้แบบ หนักมากคือทุกวันแล้วก็จะติดตามแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่า ด้วยความที่ ยิ่งเราได้แบบได้ดูเขาไปเรื่อยๆเราก็เหมือนได้เรียนรู้เขาไปเรื่อยๆคือเขามีอะไรที่แบบ เราชอบมาก ก็คือความเป็นธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่เขาแสดงออกมามันแบบ มันรู้สึกว่ามันดีมากอะทุกคน แล้วอย่างพี่วออย่างเงี้ยก็คือเป็นคนที่แบบใส่ใจมากแบบ ขนาดเราอะแท็กพี่เขาใน IG อย่างเงี้ย คือเขาก็เข้ามาดูอะแล้วเข้ามาดูบ่อยมากคือแบบตอนแรกที่เราเห็นนี่คือแบบเรากรี๊ดเลยนะแต่แบบกรี๊ดแบบไม่มีเสียงอะทุกคน แล้วก็หยิ่นก็แบบ รู้สึกว่าแบบ เขาเป็นคนน่ารักอะแล้วแบบว่า เขาเหมือนกับมีความเขาศีลเสมอกันอะทุกคนคือเขาเป็นสองคนที่แบบมีอะไรที่คล้ายๆกันแล้วก็ เขารับส่งกันได้ดีทุกอย่างอะเหมือนแบบสมมติว่าพี่วอลเล่นอันนี้มาแบบหยิ่นก็สามารถแบบตอบกลับได้เลยแล้วแบบมันเป็นธรรมชาติของเขาอะคือมันเรียวแล้วมันก็แบบมันดีมากคือการที่เราแบบมีคู่จิ้นหรือว่าแบบ การที่เราชอบคู่ไหนสักคู่อะเราไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องแบบเป็นแฟนกันหรือว่าต้องแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบลึกซึ้งกันแบบ อะไรมากมายขนาดนั้นอะแต่เรารู้สึกว่าแค่เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วทำให้เรามีความสุขแล้วเขาเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเงี้ยเขาคอย support ซึ่งกันและกันเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่าที่เราจะดูเขาอะคือ สิ่งที่เขาทำอะมันทำให้เราแบบได้มีความสุขอะทุกคนแล้วมันไม่ได้ฝืนใจอะเออมันแบบ มันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วเราก็อยากจะดูอะไรเงี้ยแล้วแบบ ด้วยความที่เขาเล่นซีรีส์แล้วก็คือเข้าถึงบทบาทมาก เข้าถึงบทบาทจนบางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบพี่วี เราก็แบบ ยังไงอะแบบโกรธแทนพี่วออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็แบบได้มาคิดว่าถ้าเราทำแบบ เราเข้าข้างมาร์กอย่างเงี้ยก็แสดงว่าพี่วีอะก็คือทำให้เราเชื่อจริงๆอะไรเงี้ย ก็ยังไงก็ฝากผลงานของหยิ่นวอร์ด้วยนะคะ ก็คลิปนี้อาจจะแสงมืดไปนิดนึงแต่ก็ มันคือสิ่งที่เราอยากจะพูดแบบต่อเนื่องแบบเราไม่อยากแบบหยุดไปอะไรเงี้ยเพราะแบบมันจะไม่ใช่แบบคำพูดที่เราอยากพูดแบบสดๆอะ คือเหมือนมันพอดูจบปุ๊บมันก็พูดเลยอะไรเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย